มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ แผ่นหินกองอยู่ท่ามกลางเศษหิน และถ้าฮันเซนอยากจะดึงมันออกมา เขาก็ต้องยกกองก้อนหินที่ทับถมมันอยู่ออกไปซะก่อน แต่โชคร้ายที่ดยุกสองคนยังคงนั่งเฝ้าที่นั่นอยู่ ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาแผ่นหินออกมาโดยที่ไม่ให้พวกเขารู้สึกตัว ฮันเซนพยายามคิดหาหนทางที่จะคว้าแผ่นหินมาโดยที่ไม่ดึงความสนใจของพวกเขา การฆ่าดยุกทั้งสองคนไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฮันเซน แต่ถ้าดยุกทั้งสองคนตายไปมันก็จะทำให้ผู้ตรวจการเอ็ดเวิร์ดรู้ว่ามีใครบางคนมาพบโบราณสถานนี้เข้า และผู้ตรวจการก็คงจะตรวจสอบขึ้นมา เพราะยังไงซะสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ซีโนเจนิกท้องถิ่นบนดวงดาวนี้ก็มีแค่หน่วยอัศวินไอซ์บลูเท่านั้น เป้าหมายของผู้ตรวจการเอ็ดเวิร์ดจึงจำกัดอยู่แค่ใครบางคนในฐานทัพ ดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดของฮันเซนก็คือการขโมยแผ่นหินไปโดยไม่ดึงความสนใจของดยุกทั้งสองนั่น จะช่วยทำให้เขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาที่อาจจะตามมาในภายหลัง แต่ดยุกไฟแบร์และดยุกดราก้อนเลือดผสมยังคงรักษาตำแหน่งบนรูปปั้น และพวกเขาก็หันหน้าไปยังทิศทางของแผ่นหินเช่นกัน ดังนั้นการจะเอามันไปในตอนนี้จึงเป็นไปไม่ได้ หลังจากที่คิดอยู่ชั่วครู่ฮันเซนก็เดินออกมาจากห้องโถงเขามองไปรอบๆเมืองและรู้สึกตัวว่าตอนนี้ตนเองกำลังอยู่ในทะเลทรายที่ไร้สิ่งมีชีวิตอื่นๆ มันไม่มีซีโนเจนิกที่ฮันเซนจะใช้ล่อพวกเขาออกไปได้ หลังจากนั้นฮันเซนก็กลับลงไปในบ่อน้ำและเรียกอสูรกาแล็กซี่ออกมา เขาวางล่องหนน้อยลงบนหลังของอสูรกาแล็กซี่ หลังจากนั้นก็สั่งให้มันไปขโมยแผ่นหินนั้นออกมา อสูรกาแล็กซี่สามารถเคลื่อนที่ผ่านของแข็งได้ ดังนั้นมันจึงสามารถคว้าแผ่นหินภายใต้เศษหินที่กองอยู่ได้โดยไม่ดึงดูดความสนใจใคร ฮันเซนเพียงแค่ต้องดึงความสนใจของดยุกทั้งสองให้นานพอที่กระสุนกาแล็กซี่จะทำให้แผ่นหินหายไป แบบนั้นมันจะไม่มีร่องรอยอะไรหลงเหลืออยู่ และก้อนหินที่เหลือก็จะไม่ถูกเคลื่อนย้าย หลังจากที่อสูรกาแล็กซี่เข้าไป มันก็ทะลุเข้าไปในกองของเศษหิน และในขณะที่ดยุกทั้งสองคนหันหน้าไปทางอื่น มันก็กลืนแผ่นหินเข้าไปและกลับออกมา ทำได้ดีมาก อสูรกาแล็กซี่และล่องหนน้อยนำแผ่นหินกลับมาให้เขา ความสำเร็จของพวกมันทำให้ฮันเซนดีใจอย่างมาก เขาเก็บแผ่นหินเข้ากระเป๋าและพาพวกพ้องของเขาออกไปจากเมืองโดยใช้ระบบน้ำใต้ดิน ฮันเซนกลับไปยังบริเวณที่เขาถูกมอบหมายให้เก็บกวาด และจับไปเว่นเสวียนเข้าไปขังเอาไว้ภายในหอคอยแห่งโชคชะตา เขาพาจีชิงไปสังหารซีโนเจนิกเพิ่มอีก แต่ในขณะที่พวกเขาต่อสู้เครื่องบันทึกของพวกเขาก็พัง วิดีโอที่ถูกบันทึกเอาไว้ไม่สามารถลบได้และพวกเขาก็ได้ถ่ายภาพของไปเว่นเซียนเอาไว้ ดังนั้นฮันเซนจึงจำเป็นต้องแกล้งทำให้เครื่องบันทึกถูกทำลายโดยซีโนเจนิก ฮันเซนกลับไปที่ฐานทัพเพื่อขอเครื่องบันทึกเครื่องใหม่และทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีไม่มีใครสงสัยอะไร และดูเหมือนพวกซีโนเจนิกจะมีนิสัยชอบทำลายเครื่องบันทึกของทีมสำรวจอยู่แล้ว เมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วฮันเซนก็กลับไปที่ห้องของเขาภายในฐานทัพเพื่อพักผ่อน เขายังคงใช้เวลาเพื่อตรวจสอบแผ่นหินที่ได้รับกลับมา แผ่นหินนั้นดูธรรมดาอย่างมากและมันก็มีขนาดพอๆกับมือของคนเท่านั้น มันไม่ได้มีตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อะไรอยู่บนผิวของมัน แต่มันก็โค้งเว้าเล็กน้อยเหมือนกับจานหิน ฮันเซนใช้วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงเพื่อตรวจสอบมัน แต่เขาก็ไม่สามารถวิเคราะห์ถึงโครงสร้างของมันได้ เขาไม่สามารถหาได้ว่ามันถูกสร้างขึ้นมายังไง เนื่องจากเขาไม่สามารถหาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมันได้ เขาจึงเก็บเอาไว้ ฮันเซนรวบรวมทีมของเขาและเตรียมเพื่อจะออกไปล่าซีโนเจนิกอีกครั้ง และมันก็เป็นโชคดีของฮันเซนเพราะหน่วยอัศวินไอซ์บลูสั่งให้พวกเขาไปเก็บกวาดหุบเขาลาวา ทีมที่รับผิดชอบการเก็บกวาดหุบเขาลาวาก่อนหน้านี้โชคร้ายไปเจอกับมอนสเตอร์ระดับดยุคตัวหนึ่งเข้า เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่พวกเขาได้รับทำให้พวกเขาไม่สามารถทำงานในบริเวณนั้นได้อีกต่อไป ด้วยเหตุนั้นหน้าที่ในการเก็บกวาดหุบเขาลาวาจึงตกมาที่พวกฮันเซน เนื่องจากมันเป็นสถานที่ที่อันตรายทำให้มีน้อยทีมที่อยากไปที่นั่น ด้วยเหตุนั้นทีมอื่นจึงเสนอชื่อของฮันเซนและทีมของเขา ฮันเซนยินดีที่จะรับหน้าที่นี้เพราะเขาอยากไปที่นั่นอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีแบบนี้ เขาไม่แม้แต่จะต้องหาข้ออ้างไปที่นั่น โดยไม่รอช้า ฮันเซนรวบรวมพวกพ้องและออกเดินทางไปยังหุบเขาลาวา ความกระตือรือร้นของฮันเซนทำให้หน่วยอัศวินไอซ์บลูที่มอบหน้าที่ให้เขารู้สึกสับสน หุบเขาลาวานั้นยาวและขดเคี้ยวราวกับมังกร มันทอดยาวออกไปในระยะไกลสุดลูกหูลูกตา ซีโนเจนิกธาตุไฟสามารถเจอได้ทุกหนทุกแห่ง นกซีโนเจนิกมากมายบินวนไปมาใกล้ๆกับหุบเขาเพื่อจับซีโนเจนิกธาตุไฟอย่างแมลงกินเป็นอาหาร ฮันเซนมองเห็นอีกาอัคคี พวกมันมีความยาวแค่ไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้น แต่ร่างกายสีแดงของพวกมันบินเร็วมากจนยากที่จะเห็นได้ว่าพวกมันมีปีกจริงๆหรือเปล่า พวกมันบินกันเป็นฝูงใหญ่ราวกับก้อนเมฆสีแดงที่ก่อตัวเหนือหุบเขา ฝูงของอีกาอัคคีโบยบินเหนือแม่น้ำลาวาและพวกมันจะโฉบลงไปที่ผิวของแม่น้ำลาวาเป็นระยะระยะเพื่อกินแมลงธาตุไฟ หลังจากที่อีกาอัคคีจับแมลงไฟได้ พวกมันก็จะกลับไปที่รังของพวกมันที่อยู่ในหุบเขา ที่นั่นมันจะป้อนแมลงที่จับมาได้ให้กับอีกาอัคคีทารกของพวกมัน อีกาอัคคีมีความสามารถในการให้กำเนิดที่สุดยอด พวกมันสามารถให้กำเนิดลูกออกมาเป็นจำนวนมากได้เวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือน ถ้าพวกมันไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมเฉพาะแล้วก็จำนวนของพวกมันก็คงจะล้นหลามดวงดาวนี้ไปแล้ว จีชิงอยากจะแสดงฝีมือทันทีที่ได้เห็นฝูงของอีกาอัคคี เธอก็หยิบอาวุธออกมาและพุ่งเข้าไปหาพวกมัน ฮันเซนก็ไม่ได้ออมมือเช่นเดียวกัน ขณะที่เขายิงจรวดออกไปใส่เหล่าอีกาอัคคี ซีโนเจนิกอีกาอัคคีระดับไวคาวถูกฆ่า ยิงซีโนเจนิกถูกค้นพบ คุณได้รับวิญญาณอสูรอีกาอัคคี ฮันเซนไม่เคยรู้สึกเบื่อกับการได้ยินเสียงประกอบ เขารีบตรวจเช็คว่าได้รับวิญญาณอสูรแบบไหนกันแน่ วิญญาณอสูรอีกาคีไวคาว วงแหวนฮันเซนอึ้งไป วิญญาณอสูรประเภทวงแหวนนั้นหายาก แต่ที่เขาต้องการจริงๆก็คืออาวุธฮันเซนเรียกวิญญาณอสูรอีกาคีออกมาแล้ววงแหวนไฟก็ปรากฏขึ้นรอบเท้าของเขา มันเหมือนกับว่ากำลังมีนกไฟบินวนรอบๆขาของเขา เมื่อฮันเซนโจมตีการโจมตีของเขาก็สร้างความเสียหายธาตุไฟ วงแหวนที่สร้างความเสียหายธาตุไฟได้อย่างนั้นหรอ น่าเสียดายที่มันเป็นแค่วงแหวนวงเดียวฮันเซนรู้สึกหดหู่ การรวมวิญญาณอสูรเรเวนอาทิตย์เข้ากับมันเป็นอะไรที่เสียของ โชคดีที่มันยังมีนกซีโนเจนิกธาตุไฟอีกหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในหุบเขาลาวา ฮันเซนจึงอยากจะหาวิญญาณอสูรที่เหมาะสมมากกว่า ถ้าเกิดเขาไม่สามารถหาวิญญาณอสูรที่เหมาะสมได้จริงๆ เขาก็ต้องคิดเกี่ยวกับการจะรวมมันเข้ากับวิญญาณอสูรของอีกาคี ขณะที่ฮันเซนเริ่มการเก็บกวาดซีโนเจนิกบนหุบเขาลาวา ชายผมสีทองที่เปลือยเปล่ากำลังตรงไปที่เมืองโกสโบน เขายิ้มแย้มและร่างกายของเขาก็ดูเหมือนกับอพอลโล เขาเป็นหนึ่งใน Extreme King มิสเตอร์เอ็ดเวิร์ด เมื่อดยุคไฟแบนและดยุคมังกรเลือดผสมเห็น Extreme King ชายคนนั้นตรงเข้ามา พวกเขาก็รีบโค้งคำนับด้วยความเคารพ เอ็ดเวิร์ดพยักหน้า เขามองไปรอบๆห้องโถงและไปหยุดอยู่ที่กองหินใกล้กับรูปปั้น เขาขมวดคิ้วและพูด พวกเจ้าได้เคลื่อนย้ายอะไรในห้องโถงหรือเปล่า ทั้งสองคนดูหวาดกลัวอย่างมาก พวกเขารีบพูดขึ้นมา พวกเราทำตามคำสั่งของท่านทุกอย่าง พวกเราไม่ได้ขยับไปจากรูปปั้นตั้งแต่ที่ท่านสั่ง และพวกเราก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไรในห้องโถงเลยแม้แต่น้อย เอ็ดเวิร์ดพยักหน้าและถาม เจ้าเห็นอะไรแปลกประหลาดรอบๆหรือเปล่า มันไม่มีอะไรแปลกประหลาด ทั้งสองคนพูดหลังจากคิดอยู่ชั่วขณะ เอ็ดเวิร์ดมองไปที่ก้อนหินเขาคิดอยู่สักพัก จากนั้นเขาก็บอกให้ดยุคทั้งสองอยู่ประจำบนรูปปั้นต่อไป ขณะที่เขาหันกลับและเดินทางออกจากเมืองโกสโบนไป หลังจากที่เอ็ดเวิร์ดกลับไปที่ฐานทัพของหน่วยอัศวินไอซ์บลู เขาก็ไปที่ห้องเก็บข้อมูล เขาตรวจสอบบันทึกของทีมอัศวินต่างๆ หลังจากที่ดูพวกมันเสร็จเขาก็ขมวดคิ้ว เขาหันไปหาผู้จัดการฝ่ายเก็บข้อมูลและพูด วิดีโอที่ถูกบันทึกตลอดเดือนที่ผ่านมามีแค่นี้อย่างนั้นหรอ
ใช่แล้วท่านผู้ตรวจการ
ผู้จัดการฝ่ายเก็บข้อมูลตอบอย่างมีมารยาท หลังจากหยุดคิดอยู่ชั่วครู่เอ็ดเวิร์ดก็ถามขึ้นมา มีทีมไหนหรือเปล่าที่นำเครื่องบันทึกที่ได้รับความเสียหายกลับมาแล้วขอเปลี่ยนอันใหม่ ตลอดเดือนที่ผ่านมามี4ทีมที่มาขอเปลี่ยนเครื่องบันทึกเครื่องใหม่ ผู้จัดการฝ่ายเก็บข้อมูลตอบหลังจากที่ตรวจเช็คระบบข้อมูลของเขา มันมีทีมไหนบ้างที่มาขอเปลี่ยนในช่วง2อาทิตย์ก่อน เอ็ดเวิร์ดถามอีกครั้งก่อนที่ผู้จัดการฝ่ายเก็บข้อมูลจะพูดจบ ในช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมามี2ทีมที่มาขอเปลี่ยนเครื่องบันทึก ทีม 79 ที่นำโดยจอห์นและทีม 354 ที่นำโดยฮันเซน สมาชิกของพวกเขาคือ ผู้จัดการฝ่ายเก็บข้อมูลรีบอ่านรายชื่อที่อยู่ในไฟล์ของเขา ทีม 354 นั่นคือทีมใหม่ที่กัปตันพามาที่นี่อย่างนั้นหรอ เอ็ดเวิร์ดพูดขณะที่จ้องมองไปที่ข้อมูลของทีม 354 ใช่แล้วท่านผู้ตรวจการ ทีมนี้เป็นทีมพิเศษ ถึงแม้พวกเขาจะเป็นทีมสำรอง แต่พวกเขาไม่ได้อยู่ในรายชื่อของอัศวินสำรอง พวกเขาเป็นองครักษ์ส่วนตัวของกุนซือไว้ ผู้จัดการฝ่ายเก็บข้อมูลพูด องครักษ์ของกุนซือไว้ เอ็ดเวิร์ดถามขณะที่ตรวจดูข้อมูล สีหน้าที่แปลกๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาขณะที่เขาพูดขึ้นมา เขาคือลูกศิษย์ของราชินีแห่งมีด นั่นเป็นอะไรที่น่าสนใจ ฮันเซนยังคงอยู่ระหว่างการเก็บกวาดหุบเขาลาวา แต่มันมีซีโนเจนิกอยู่มากเกินไป และมันก็ไม่มีทางที่ทีมของเขาจะสามารถกำจัดพวกมันได้หมด ฮันเซนถูกส่งมาที่นี่เพื่อถ่ายภาพซะมากกว่า ถ้าซีโนเจนิกไม่ได้เข้ามาจู่โจมทีมของพวกเขา โดยปกติแล้วพวกเขาก็จะไม่เข้าไปยุ่งกับพวกมัน ฮันเซนเดินไปตามเส้นทางที่คดเคี้ยวของหุบเขาลาวาเพื่อค้นหาซีโนเจนิกระดับดยุค ฮันเซนบอกให้เป่าเอ๋อโฟกัสไปที่การถ่ายซีโนเจนิกที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำลาวา และหันกล้องมาทางพวกเขาตอนเฉพาะที่พวกเขาสังหารซีโนเจนิกธรรมดาธรรมดา เขาไม่อยากให้กล้องถ่ายภาพในตอนที่พวกเขาสังหารซีโนเจนิกระดับดยุค น่าเสียดายที่ฮันเซนยังไม่พบวิญญาณอสูรที่กำลังตามหา ตลอด2วันที่ผ่านมาเขาได้สังหารซีโนเจนิกระดับดยุคไป3ตัว แต่ไม่มีตัวไหนที่มอบวิญญาณอสูรให้กับเขา ทุกคนระวังฮันเซนพูดขึ้นขณะที่จ้องมองไปที่แม่น้ำลาวา กระดูกสันหลังที่ยาวกว่า10เมตรโผล่ขึ้นมาจากผิวของลาวา แต่ฮันเซนรู้ว่าสิ่งที่มองเห็นเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้น ทุกคนหันไปมองที่แม่น้ำลาวา เงาของตัวอะไรบางอย่างกำลังว่ายอยู่ในหุบเขาและไม่แสดงทีท่าที่จะออกมาจากแม่น้ำลาวา แต่ถึงอย่างนั้นซีโนเจนิกธาตุไฟตัวอื่นก็ออกห่างจากทางของมัน แม้แต่นกซีโนเจนิกก็ยังบินหนีและกลับเข้าไปซ่อนในรัง ทันใดนั้นหุบเขาก็เงียบสงัดไป เมื่อเงานั้นจากไปแล้วซีโนเจนิกตัวอื่นถึงจะพากันกลับออกมาอีกครั้ง ซีโนเจนิกระดับราชัน จีชิงถาม คงจะอย่างนั้น ฮันเซนพยักหน้า ฮันเซนและพวกพ้องเดินทางกันต่อไปจนกระทั่งพวกเขาไปถึงจุดมืดของแม่น้ำลาวา มันมีฝูงนกที่ดูเหมือนกับกระเรียนอยู่ที่นั่น พวกมันมีขนสีขาวและหัวสีแดง ฮันเซนยิ้มออกมาเมื่อมองเห็นพวกมัน มันมีกระเรียนสีแดงอยู่ที่นี่เป็นพันตัว และตัวที่อ่อนแอที่สุดของพวกมันก็เป็นระดับเอิร์น บางตัวเป็นระดับมาคริสและแม้แต่ตัวที่เป็นระดับดยุคก็ยังมี พวกมันจะเป็นวิญญาณอสูรแบบไหนกันนะ ฮันเซนบอกให้เปาเอ๋อหันไปถ่ายทางอื่น ขณะที่เขาเริ่มจะสังหารเหล่ากระเรียนสีแดง พวกเขาอยู่ห่างออกไปจากเหล่ากระเรียนสีแดงหลายพันเมตร แต่ในที่สุดพวกมันก็สังเกตเห็นถึงการเข้ามาของพวกเขา เปลวไฟลุกโชติช่วงขึ้นบนหัวของนกกระเรียนหลังจากนั้นก็ปกคลุมทั่วร่างของพวกมัน พวกมันส่งเสียงร้องขึ้นมาพร้อมกับพุ่งเข้าหากลุ่มของฮันเซนราวกับ missile กระสุนของฮันเซนและลูกธนูของหานเมิงเอ๋อจู่โจมเหล่ากระเรียน แต่เมื่อพวกเขาสังหารกระเรียนตัวแรกมันก็ระเบิดกลางอากาศ ไฟพุ่งออกมาจากศพของนกกระเรียนและเผาไหม้ดินแดนโดยรอบ โอ้ไม่นะ นกกระเรียนพวกนี้เป็นนักบินคามิกาเสะเรียกใบเสมาออกมา ฮันเซนตะโกน หานเมิงเอ๋อเรียกใบเสมาราชาแมลงปีศาจสีฟ้าออกมา และนกกระเรียนสีแดงที่ลุกเป็นไฟมากมายก็พุ่งเข้ามาชนกับมัน พวกมันเริ่มจะระเบิดใส่ผิวของโล่ป้องกันราวกับดวงอาทิตย์ กระเรียนสีแดงนับพันพุ่งเข้ามาหาใบเสมาราวกับลูกระเบิด มันเป็นภาพที่เหลือเชื่อ มันเหมือนกับว่ากำลังมีลูกไฟพุ่งเข้ามาใส่ใบเสมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขณะที่กำแพงไฟที่ยิ่งใหญ่แผ่ขยายออกไปและเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าพวกนี้ไม่ต้องการมีชีวิตอยู่จริงๆ ฮันเซนมองดูเหล่ากระเรียนระเบิดใส่โล่ป้องกันอย่างไม่หยุด โชคดีที่กลุ่มของฮันเซนมีใบเสมาราชาแมลงปีศาจป้องกันตัวเองอยู่ มันมีกระเรียนสีแดงเป็นพันๆตัวอยู่ที่นี่และมันใช้เวลากว่า10 นาทีก่อนที่พวกมันจะฆ่าตนเองกับผิวของใบเสมาจนหมด ไม่มีตัวไหนที่เหลือรอดและพวกมันทั้งหมดก็เปลี่ยนเป็นเถ้าถ่านอย่างรวดเร็ว ฮันเซนสงสัยว่าพวกมันอยู่รอดมานานถึงขนาดนี้ได้ยังไง ซีโนเจนิกตัวอื่นในบริเวณแห่งนั้นทั้งหมดหนีไปด้วยความกลัวต่อพวกนกกระเรียนสีแดงที่บ้าคลั่ง แต่มีซีโนเจนิกตัวหนึ่งออกมาจากลาวาโดยที่ไม่ได้กลัวเหล่านกกระเรียนสีแดง มันค่อยๆร่อนข้ามแม่น้ำลาวาเข้ามาหาฮันเซนอย่างไม่รีบร้อน ซีโนเจนิกที่ออกมาจากลาวาตัวนั้นดูเหมือนกับนกยูงสีทอง ร่างกายของมันประกอบขึ้นมาจากลาวาที่ร้อนแรง และขณะที่มันบินเข้ามาลาวาสีทองก็หยดไปตามทาง เมื่อเจ้านกยูงเข้ามาใกล้กับใบเสมาราชาแมลงปีศาจมันก็อ้าปากและพ่นลาวาออกมา ของเหลวสีทองเข้าปกคลุมใบเสมาราชาแมลงปีศาจอย่างรวดเร็ว แต่ของเหล่านั้นไม่ร้อนพอที่จะเจาะผ่านการป้องกันของใบเสมาราชาแมลงปีศาจได้ นั่นคือซีโนเจนิกระดับดยุกกลายพันธุ์อย่างนั้นเหรอ ฮันเซนประหลาดใจขณะที่มองไปที่นกยูงลาวา เขาดูดีใจที่ได้เห็นมัน เปิดใบเสมาแล้วปล่อยให้พ่อออกไปฆ่ามัน ฮันเซนชักมีดเขี้ยวผีสิงออกมาแล้ววิ่งออกไปจากโล่ป้องกัน เขาฟันเข้าใส่นกยูงลาวาด้วยมีดลมปราณสีม่วงคล้ำ ขณะที่มีดปีศาจฟันเข้าไปหามัน นกยูงลาวาก็พ่นลาวาออกมามากขึ้นและส่งน้ำพุของหินร้อมเหลวขึ้นสู่บนอากาศ มันสามารถละลายมีดลมปราณของฮันเซนได้สำเร็จ ซึ่งทำให้เขาต้องประหลาดใจ ฮันเซนเคลื่อนไหวราวกับผีเสื้อพร้อมกับฟันมีดลมปราณออกไป แต่ดูเหมือนว่าการโจมตีของเขาจะไม่ได้ผลกับเจ้านกยูง ขณะที่เขาพยายามจะฆ่านกยูงลาวา เจ้านกยูงก็กระพือปีกและหายตัวไป เจ้าตัวนี้รวดเร็วจริงๆ ฮันเซนขมวดคิ้ว จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ